กันนะใช่ไหมไอ้สไตล์การทานคริสแบบเนี้ยนี่ตื่นมากิน จะแฟชั่นก็หลากหลายนะครับ มีทั้งยายชอย มีเทเลเวส มีโอเวนเทนชไม่ใช่เดี๋ยวมันเงกเล็บทอนนะครับไลเกอร์คาเฟ่บอร์ทาวทวีพลัส มีพิกโพรนส์ และจะมีคอฟฟี่ทอนเธอไปดูกันว่าจีจะทานอะไรเจียนไทยเอ็งมา ได้ของไป เทวี อ๋อและที่จะมีเดี๋ยวจะน้อยช่วยนะครับ นี่ก็ coffee อะไรวะเนี่ย ก็ไม่บอกเลยแล้ว coffee อะไรอ่ะบางเอกโม้เลยอ่ะ ไม่เป็นอะไรไปกิน coffee หนึ่งซอง สัดไปโคกหนึ่งซอง แล้วเราก็จะให้น้อยชอย เทวีพลสนี่ครับ อีกหนึ่งซองนี่ไม่ให้น้อยชอย จบโปย แล้วเราก็จะ <laughs> Coffee Time 24 on 1 อีกหนึ่งซองจะได้น้อยจอย แล้วไปดูกันเลย เพราะฉะนั้นนะครับก็เสริมร้อนนะครับ สามซอง <laughs> เพราะฉะนั้น อะไรมาคนนี่ชาร์จ คนเข้าไป ชีวิตเชียมและการใส่เสียงแบบโมโนโทดิจิโพลเฮเฮไม่รู้ว่าชอบแบบนี้ บอกมาเลยดีกว่าปะโท แล้วทั้งหมดเนี้ยเคจีแม่งแม้ว่าเชียนอะโฆษณาอะไร ใครดาวเชสหรือได้ผิดคอมเมนต์มาเลย รู้ไหมครับว่าเจียนโฆษณาอะไรในคริสนะครับ ใครก็ตามที่รีแล้วก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับมาในคริส หรือใครไม่รู้ก็คอมเมนต์มาหน่อย อยากรู้ว่าจับผิดเจียนหรือจับถูกเจียนได้หรือเปล่าปะโทคอมเมนต์มาปะโทคอมเมนต์มาปะโทพอแล้ว